สาธุค่ะ
โอ้ เห็นเห็นรูปภาพในห้อง
ถ่ายรูป
อย่าพอพออย่าขึ้นไปสู่เลยเด้อ
ไป
อย่าขึ้นไปสู่เลยครับ อ่าครับอ่าโอเคครับผมนะอย่าไปส้นศาสตร์กันเด้ออย่าขึ้นไปส้นศาสตร์นะ ครับผม ครับ
เอา
พี่พี่ พี่ ลืมกระโปรงให้เรียบร้อย
น่าจะได้ใช้ แม่แม่กลัวแบบบุกมาอยู่นี่สองอาทิตย์แล้ว
ต้องเกรงใจเพิ่นบอกตามสบายเลยนะเพิ่นบอกเพิ่นถามว่าหลวงตาจะมาวันไหนหนูก็บอกหนูก็ยังไม่หนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพิ่นถามอยู่ค่ะหลวงตา เพิ่นบอกว่าตามสบายนะไม่ต้องเกรงใจเพิ่นว่า แล้วแล้วพอพอหนู หนูกำลังนั่งนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ ไปเห็นอาจารย์สมชายอะค่ะ ค่ะขึ้นไปบอกว่าจะไปดูถ้ำที่หลวงปู่อยู่ ว่าอยู่ตรงไหนแต่ขึ้นไปไม่ถูก หนูก็เลยบอกว่าถ้าอาจารย์จะมาวันไหนอาจารย์บอกหนูแต่เนิ่นๆนะเดี๋ยวหนูจะให้ เขาพาไปหนูก็เลยบอก
เออ
เพื่อนอยากไปดู
มันจะไปเบิ่งว่าอยู่วงไหนแบบไหน
จ้ะ มันเดินเดินข้ามน้ำพุงมาค่ะหลวงปู่เดินข้ามภูเขาข้ามน้ำพุงมา
ลัดมาเลย
ลัดลัดภูมา
ถ้าทำทำวันนั้นหลวงหลวงตามีพระไปอยู่ทำแต่ง
มีแล้ว
ที่บอกเลย
พระที่พระที่หลวงตา พระที่ถ้ำแต่งกับพระที่หลวงตาเอาขันห้าบอกว่าเอานิมนต์นะที่มันไปอยู่ค่ะหลวงตา
เออเพิ่นเพิ่นไปอยู่แท้
ไปอยู่ตั้งแต่ตอนหลวงตา
ออกมา
ออกมาเพิ่งจะไปอยู่
อ๋อ
ยังอยู่ค่ะหลวงตา
อืม พามาแต่ไส
เพื่อนมาจากเพื่อนมาจากมาจากไหนนะคะหลวงตามาจากสารคาม เพื่อนเลยมา พอหลวงตา เอ่อ กลับมาเสาแล้ว ปุ๊บสายๆเพื่อนก็มาถึงปั๊บ <laughs> ถ้าหลวงตาช้ากว่านี้อีกประมาณสามสี่ชั่วโมงเหมือนได้เจอท่าน <laughs> หนูได้ยินเขาว่า
มันแบบเหมือนเหมือนมาแทนแบบท่านอันนี้เลยเนาะออกมาก็เข้าไปเลย
จ้ะ
อืม อันนั้นทำเหมือนที่คนหลวงตาคนอยู่ก่อนนะทำเหมือน
ท่านเพียง หนูหนูไม่ได้ถามเขาท่านเพียงว่า
ว่าพระพุทธเจ้าถ้าเราถ้าถ้าเราทำจริง บุญบารมีมันจะแก่กล้าขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่หิว
แต่ แต่หลวงแต่หลวงตาคะสาธุ อย่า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 หาว่าหนูว่านะคะ
ไม่เอาไว้ว่าเอากองไว้เป็นกองกิเลสเรารู้อยู่
ทุกอย่างอะเนาะปู่แต่ปู่ต้อง ถูกแล้ว
จ้าโอเคค่ะ
อ่า
แข็งแรง
สาธุ
ครับ
อ่าเหยียบมาลงไป
ตอนตอนหลวงพ่อเพิ่นมาย่างน่ะ
นะ
จังหวัด
ครับเพิ่นพักแน่แล้วล่ะ
กินแล้วค่ะ
ครับผม
เออไป
จ้าขอบคุณค่ะ
จ้ะ
จ้า
แม่เอาผ้าออกก่อนเด้อ
จ้าให้แม่อาภาษ
ครับผม หกหัวเฮ็ดกับข้าวเลยลืม
จ้า มัน ใส่ใส่
<laughs> เออลืมใส่ผงชูรสได้อเด้อ อ่า
โอ้ยบุญบารมีพ่อหลวงพ่อละ
กับข้าวก็แซ่บแซ่บ
จ้าจ้าไปเด้อจ้าเด้อมีหยัง
ครับผมอ่า
มีแต่แนวขั้วตัวใหญ่ๆ
อยู่อยู่โดนบ่ได้ดอกผม
อ้วนแม่นบ่ย่านอ้วนแม่นบ่
อยู่โดนเดี๋ยวสิอ้วน กินมื้อหนึงหลายรอบแล้ว
ว่าเป็นหยังเด้อ
เออบ่ บ่แม่นแม่แม่ครัวใส่เสน่ห์บ่ผมว่า
ใส่หัวใจน้ำตัวใส่หัวใจน้ำ
ฮะแม่นบ่ผมว่าแล้วอย่างว่า
บ่าวหินเพิ่นติดใจลาบปลาเด้อบอกลาบปลาแซ่บ
จ้า ลาบลาบปลาน้ำปลาเที่ยงตัว
ครับผมป้า เนี่ยติดใจกูยางเด้อกับข้าวแม่ครัวนี่เออ
ลาบปลาแซ่บ อ่ะคุณยายเหยียบไปอีกหน่อยค่ะเหยียบเข้ามาอีกนิดนึงพอดีค่ะอ่ะลงหัว
หัวได้ความก้มหัวลง
ลงหัวลงค่ะสาธุ
ครับพี่ครับ
ย่างก็บ่ได้ขาก็ได้ฮะ เมื่อแล้ว มันมีนัดกับหมอ
รู้ค่ะอ้าวดูต่อไปค่ะ
ครับ
แม่
ปีเพิ่นว่าอั่นลูกอยู่บ่ดีว่าถือปีไม้หนีบคอว่าซั่น ก็เลยตกใจ ย่านตายหนีจากหลาน
อ๋อ
หลานยังเลี้ยงบ่ทันได้ใหญ่
เพื่อนบอกเพื่อนบอกว่าเพื่อนตกปีไม้หนีบคอเพื่อนบอกว่าย่านตายจากหลาน
บ่ตายดอกเนาะปูเนาะ
เพื่อนก็เลยตกใจเพื่อนว่า
ตกใจย่าน
อ่า
มา
ปู่ให้พรแล้ว
ครับให้พรแล้ว
หาเจ้าก็ได้
เออ
ขาไม่ค่อยดี ตัดอันนี้
เออ ดีดีใจนอนก็บ่หลับ
เพื่อนบอกว่า
ดีดีดีเจอหลาย
ได้ยินข่าว
เอ่อได้ยินข่าวว่าหลวงปู่สิมา นอนก็บ่หลับ
ดีใจนอนมารับเพื่อน
ยันบ่ได้เขามาหอด
ญาติญาติบ่ได้เข้ามากราบหลวงปู่กับปาลิ
ได้กราบแล้ว
เออได้กราบแล้วหลวงปู่ได้เคาะ
มันเป็นไรแล้วไปแบบนี้
เออ บ่เป็นหยังยายเอ้ย เออเข้าไปใกล้ๆเด้อแม่ครัว
ไปแม่ว่างว่าง
ครับ
ฝ่ายทำดอกไม้ทำดอกไม้ไม่ได้ไปแห่เพื่อนเลย
เข้าไป
อันนี้ส่งเยอะนะคะพี่เพราะว่าสร้างโรงพยาบาล
สร้างโรงพยาบาลนะครับ
ซื้อให้โรงพยาบาลหลวงตา
ซื้อให้โรงพยาบาลเลย
ต่อไปซื้อเสร็จหลวงตาก็อยากสร้างตึกสูงค่ะ
สร้างตัวสองอาคาร
แถวนครพนมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
อยู่หลังโรงพยาบาลค่ะ
ที่ดินต่อต่อจากโรงพยาบาลเลยครับ ก็ซื้อให้โรงพยาบาลเนาะมันเป็นมันมันเป็นต่อ
ที่ท่านไม่มาทางนี้ก็มีจิตใจจะไปไหว้ท่านที่นครพนม
อ๋ออนุโมทนาสาธุเลยครับ
อยากตามไปดูอยากตามท่านไปไหว้ท่านอยากไปนั่งสนทนาอะไรกับท่านอย่างนี้ค่ะ
อ่าดีดีดีมากเลยครับเนาะอนุโมทนาสาธุ
อยากไป
ด้วย
ดีแล้วค่ะพี่มีเบอร์โทรเดี๋ยวหลวงตาธุดงค์แล้วหลวงตาจะขึ้นไปอยู่ถ้ำแล้วนะคะ
ใช่
เดี๋ยวไปหาไม่เจอ
ไม่ไม่ ไม่ไม่บอก เรียนเชิญท่านแล้วท่านบอกว่าเดือนมี
ครับประมาณปลายเดือนนี้แหละครับ
เดือนนี้มีนา
อ่าเดือนมีนานี่แหละปลายปลายเดือนเนี่ยครับ
มาไปธุดงค์
เริ่มเริ่มเดินวันที่หกเดินวันมื้อลืนนี่ครับมื้อลืนนี่ก็เริ่มเริ่มเริ่มเดินแล้ว
พรุ่งนี้เดินเดินเดินที่ไหนเดินไปไหนคะ
เดินเดินในในนครพนมเหรอครับ
เก้าพระธาตุ
เก้าพระธาตุ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดตาม
ทั่วทั่วจังหวัด
ติดตามเฟซท่านแล้วก็จะเห็นเหมือนกันเพราะติดตามเฟซท่านตลอด
ครับผม
ไม่รู้เดี๋ยวให้เรารวม
ครับ
มาอุดรให้คนอุดรชมบารมี
ใช่ ดีดีครับ ครับผม
เจอแล้วบอกน้องจ้า
โอ้ ของหนูเยอะมากเลยพี่เดี๋ยวนะหนูขอหาก่อน
อืม โอเคเดี๋ยว